ความแค้นแทบพลังยังไม่คลายเพราะภายในใจมันเจ็บ ถ้ามีโอกาสจะตามไปเก็บใจอักเสบ เกินรักษาฉันอยากจะฆ่า ตัดคอโดยไม่ ต้องรอเวลา
รถทะเบียนกไก่ทธงแปดห้าเจ็ดสามนครปฐมขยับรถเลยครับ
สุริฉัน
อะไรกันฮะ
ถามจริงๆเลยนะ
ทำไม
เธอแต่งตัวเป็นผู้ชายเพื่ออะไร
มันก็เรื่องของฉัน
เข้าใจว่าเรื่องของเธอ
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
และถามจริงๆเลยนะมึงอะแต่งตัวเป็นผู้หญิงเพื่ออะไร
ก็นี่ไง แต่งแล้วสวยสวยกว่าเยอะด้วย
ถามจริงที่บ้านมีกระจกบ้างไหม
มีเหมือนกันแต่กูไม่กล้าส่อง
เอ้ย
อ่ะเอาให้แล้วมึงมาไงเนี่ย
สุริฉันอยู่ข้างในเปล่า
ใคร
สุริฉัน
แล้วมึงมาทำอะไรมึงจะมาช่วยสุริฉันเหรอ
ไม่ได้มาช่วยมาทำงาน
มึงมาทำงานได้ไงมึงเป็นศัตรูกู
เป็นศัตรูได้ไงกูยังไม่เคยเป็นศัตรูใครเลย
ก็มึงจะมาฆ่าพระองค์ท่าน
กูไม่ได้มาฆ่ากูมาเพราะว่าสุริฉันอันนี้บอกท่าน คุยกับเขาที่เนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเอง ใจเย็นๆก่อน เราจะบอกให้รู้นะว่าเนี่ย ในเสือกเรารับไว้เป็นทหาร
อ้าว
เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญในเสือกไม่ใช่ทหารธรรมดาทั่วไปด้วยนะ
ทำไมล่ะพระองค์
เขามียศด้วยและตั้งใจฟังไว้เลยว่าตอนนี้ในเสือกมียศเป็นถึง
มียศ
พระพี่เมียเสือกเราแล้ว
ขอบคุณน้องแม่คุณผัวนะคะ
อึ้งเลยใช่ไหม ไม่ต้องอึ้งไม่ต้องอึ้งมันคือเรื่องจริงถ้าอย่างนั้นพระพี่เมีย ไหนๆมีโอกาสแล้ว ก็เสือกให้เต็มที่แล้วนะ
เราจะเสือกให้ให้สุดความสามารถเลย
ได้เลย
จะล้วงความจริงมาให้ได้
ไหนๆก็เสือกแล้วเอาให้มันได้เรื่องให้มันได้ความเข้าใจไหม
ไม่ต้องห่วง มีหลายแอค
แล้วไปไว้ใจมันได้ไงฝ่าบาท
ขอบคุณพี่สาว
ไว้ใจได้สิ
มันเป็นศัตรูเรานะพี่เจ้าค่ะ
เป็นศัตรูเราอะไรเล่าเรารับไว้เป็นทหารแล้ว
ขอบคุณมาม่านะคะ
สุริฉันอยู่ข้างในนะในเสือก
ฮะ สุริฉัน
ใคร
ผีหาซาตานตนใดเข้าสิงมึง
นี่ครับ
หยอกหยอกอย่างเงี้ยถามจริงๆมีใจให้กับเขาหรือเปล่า
ขอบคุณแม่ปานะครับ ขอบคุณครับ
มี ใจมีทั้งใจแล้วก็มีทั้งผ้าไตรจะมาถวายด้วย
โอ้ฉันไม่ใช่พระ
ขอบคุณพี่ปานะครับ
มาหาใคร
และเธอเป็นใครเนี่ยโบโซ่
บอกทราบที่ไหนเนี่ย
โบโซ่
เธอเป็นใคร
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ปิ๊กนะครับ
ฉัน ชื่อว่าเสือกมาตามหาสุริฉัน
มหาสุริฉัน
ใช่
นู่น อยู่ข้างในนู่น
ไหนล่ะ
เนี่ย
ไหนอ่ะ
ตอน
อื้อหือเนี่ยสุริเธอเขานั่งอยู่ข้างใน
สุริฉัน
สวัสดีครับ
นั่นน่ะ
สุริฉัน
พี่เสือก
อย่าเล่นกับพี่แบบนี้
สวยไหม
แม่จี ขอบคุณครับ
อุ๊ย
ดีๆเราเป็นนางเอก
ขอบคุณครับ
พี่เสือก
สุริฉัน
พี่เสือกมา
มันไม่เห็น
พี่เป็นอะไร
ตีนะ
อ่าไม่แกล้งแล้ว
สุริฉัน
พี่เสือก
เจ้าเขาให้มาพี่ที่พี่มาเป็นพ่อสื่อมันล็อกให้เองนะไปรักกับเขาให้ได้
ขอบคุณครับ
แล้วพี่ก็ทำให้เขาอะนะ
ถูกต้องแล้วล่ะ
พี่เสือกแล้วดูซิพี่ทำแบบนี้เนี่ยพี่ไม่รักฉันแล้วหรือยังไง
ขอบคุณครับ
รักสิ
ฉันถามพี่จริงเถอะนะว่าพี่ยังอยากได้ฉันเป็นเมียอยู่หรือเปล่า
อยากสิ
ขอบคุณครับ
ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียพี่จะต้องไปฆ่านรสิงห์หน้าตายให้ฉัน
ถ้าเกิดกูฆ่ามันตายได้ล่ะ
ขอบคุณแม่ดวงนะครับ
ฉันจะยอมเป็นเมียพี่เลย
จริงนะ
จริงจ้ะ ฆ่ามันให้ได้นะ
กูไม่ใช่นรสิงห์
และใครเนี่ยเป็นใครเดี๋ยวเป็นใครบอกมาเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่นรสิงห์อะ
เรา เข็มจิรา
เข็มจีนาหรือกุศลา
ตายแล้ว อยากขายหัวใจไม่ดีเลยใจไม่ดี อยากจะพูดอย่างนี้นะ
อ่า
พี่เสือไปฆ่ามันให้ได้นะ
ได้เลย
นนไปจัดการก่อน
และอย่าลืมสัญญาด้วยนะ
ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า
อยู่เลยมึงอ้า
เฮ้ย
เป็นไงบ้างพระพี่เมีย
ไปพูดให้แล้วพระเจ้าค่ะ
โกะโกะหน้าด้าน
จะ เดี๋ยว
หน้าด้านมึงนี่
จะไปตีเขาได้ยังไงเนี่ยพ่อครูพรัน
ใจเย็นเลยเพราะได้ยินชื่อนี้
ไปเปลี่ยนชื่อเถอะ
มึงมึงมึงจะมึงจะลอบฆ่าฝ่าบาทเหรอ
ไปตีพระพี่เมียเสือกได้ยังไง
มันจะเอามีดแทงข้างหลังพระองค์ท่าน
จะเอามีดแทงเรา
ใช่
ไหนล่ะหลักฐานไม่มีเลย
มีแต่ตัวเปลือยเล่าเปล่า
ไหน เห็นไหม มีมีดที่ไหนอะฮะ
ไม่มี มีดไม่มีมีแต่มึน หมุนทำไมอ่ะ
ก็ หมุนให้เขาดูไงว่าไม่มีมีดซ่อนอยู่เห็นไหมเอออาวุธอะไรไม่มีเลย
ฮ่า วันนี้กางเกง
ไปไว้ใจมัน
กางเกงบาง
ก็ไว้ใจได้สิเราบอกแล้วว่าเรารับไว้เป็นทหารแล้วก็จะมาคิดร้ายกับเราได้ยังไงนี่อิจฉาเขาใช่ไหมเนี่ยมียศเป็นพระพี่เมียเสือกเราแล้วเนี่ย
เออ
เป็นไงบ้างคุยกับสุริฉัน
คุยแล้ว
สุริฉันตอบตกลงหรือเปล่าเรื่องแต่งงาน
สุริฉันบอกว่าได้เลยฉันตกลง
ฮะ สุริฉันตอบว่า
ตกลง
เป็นความจริงนะ
จ้ะ
ก็หมายความว่าเราจะได้แต่งงานกับสุริฉันแล้ว
ถูกต้อง
ถ้าทำสำเร็จอยากได้บ้านอยากได้รถให้บอกเลย
จ้ะ
อยากได้ที่ตรงไหนเดี๋ยวซื้อให้หมดเลย
ซื้อจริงป่ะ
จริง
ขอที่สนามบินสุวรรณภูมิให้หน่อยได้ไหม
โอ้โห แล้วเขาจะบินกันยังไงเราไปซื้อทั้งหมดน่ะ
เอาก็เราเป็นเจ้าของเองไง
ไม่ได้มีตังค์นะแต่ว่าซื้อไม่ได้หรอก เออไปเบียดเบียนคนอื่นเขา
ไม่เคยคิดเลย ใครขอสนามบินไม่ให้มึงตาย
มึงไว้ไว้ใจไม่ได้ไอ้จิตเฉียว
อะไรโอ๊ย
โอ้ยโดนมึง
โอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ย
โอ้โห ไอ้
โอ๊ย
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ตายตายกูตาย ตีมันมันตีกู
แล้วแหวกหลังมาทำไมอ่ะ
มึงตีหัวหน้าทำไม
กูไม่ได้ตีหัวหน้าเอาตีเต๋า
มึงอะพูดให้ชัดถ้อยชัดคำเวลาพูด ทำไมปากเป็นเหี้ยอะไร อมอะไรวะ
กูไม่ได้อม
มึง เนี่ย
เออกลัวฟันปลอมหลุดนี่ไงพูดไม่ชัดเลย
เออ
มัน
มึงเนี่ยแหละ
เอา
ไปทำที่เดียวกันไหมนะ
อย่าดูหน้ากลมเป็นส้นตีนตรงนั้นแหละ
หน้าเป็นคนจีน
พระพี่เมีย
เจ้าค่ะ
ไปไกลๆเลยไปตรงนู้นเลยไปเลยพ่อครูพลัน
ไปตรงนู้น
ไปเอาน้องขมไปด้วย
เข็ม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับสุริฉันเรื่องแต่งงาน
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
และถ้าหากว่าสุริฉันตอบตกลง นึกไว้เลยอยากได้อะไร
จ้า
นะเดี๋ยวเราคุยเองสุริฉันอยู่ข้างในใช่ไหม
อยู่ข้างในพระเจ้าค่ะ เข้าไปเลย
อ้าว โธ่สุริฉันหนีไปแล้ว
สุริชันหนีไปแล้ว
เยอะนี่ เดี๋ยวนี้จ้ะ
อ๋อสุริฉันอยู่นี่ใจหายหมดเลยพระพี่เมียก็ไม่บอกว่าสุริฉันไปรับรางวัลน่ะ
ลืมไปรับรางวัลพระเจ้าค่ะ
อ่ารออยู่ตรงนี้นะ
จ้า
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยก่อน
ได้เลย
อย่าเพิ่งไปไหนนะรออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก สุริฉัน
อยู่เลยมึง เอาสิ่งหน้าปาน
คือ
คนอย่างมึงน่ะไม่ได้ตายดีหรอกกูบอก
มีอะไรหรือเปล่า
มาดูไง
จะมาดูทำไมแล้วพระพี่เมีย
มาดูที่อยากดูอ่ะ
ไม่ได้ดูไม่ได้หรอก
โอ้ย
ขอคุยกันสองคนก่อน
นิดนึงอ่ะ
ไม่ได้เรื่องแบบนี้มันเป็นความลับนะไปรอข้างนอกไปรอข้างนอก ห้ามแอบฟังนะ ไปรอข้างนอกเลย เดี๋ยวเราขอคุยกับสุริฉันก่อน
เจอดีแน่
สุริฉัน
ต้องอัดเอ็มร้อยหวาน ให้จะ
เข้ามาอีกแล้วพระพี่เมียยังไงเนี่ย
แอบแอบ
แอบไม่ได้ไปรอข้างนอก
ทำไมอ่ะ
เราเขินเข้าใจไหม
เขินหรอก
ครั้งแรกเนี่ยคุยกับผู้หญิงสองต่อสองเนี่ย
อ้าว
ไปรอข้างนอกเลยไปรอข้างนอก อย่าเข้ามานะ ไปรถไฟมาถึงแล้ว
อะไร
เดี๋ยวตกรถหรอก
ไม่ต้อง เอารถมา
รอข้างนอกเลย อย่าเข้ามานะ
เจอดีแน่แทงข้างหลัง
เลยนะ ถ้าตายแล้วอย่างนี้ก็รับรางวัลไม่ได้แล้วเนี่ย รับรางวัลได้ด้วย สุริฉัน เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าตอนนี้หัวใจของเรานรสิงห์หน้าปานมันเปลี่ยนแปลงไปมากเหลือเกิน จากที่เคยห้าวหาญ และเหี้ยมโหด แต่ว่าตอนนี้หัวใจของข้ามันกลับอ่อนโยนขึ้นทุกวัน วัน ความรู้สึกเหล่านั้น มันทำให้เรานึกอยากจะมีใครสักคนที่คอยอยู่เคียงข้าง คอยปลอบประโลมเราทุกเวลา และคนคนนั้น คนที่ทำให้ความรู้สึกของข้ามันเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ คนคนนั้นก็คือเจ้า สุริชัน มันพอจะเป็นไปได้หรือเปล่า ที่เจ้าจะรับรักข้านรสิงห์หน้าปาน
ลิ้นไม่มีกระดูก เจ้าอยากจะพูดอะไรเจ้าก็พูดได้ ฟังคำเราไว้ดีนะ ชาตินี้ทั้งชาติ เจ้าจะไม่ได้ยินคำว่ารัก ที่ออกจากปากของเราสุริชัน เพราะว่าเราเกลียดเจ้า เจ้าได้ยินไหม ว่าเราเกลียดเจ้า
คำก็เกลียด สองคำก็เกลียด งั้นเจ้าพอจะบอกข้าได้หรือเปล่า มันพอจะมีวิธีใดบ้าง ที่จะทำให้เจ้ายอมรับรักข้าได้ สุริชันเจ้าบอกข้ามาเถิด
สิ่งที่จะลบล้างความแค้น ที่มันอยู่ในใจของเราสุริชันได้ นั่นก็คือเลือดในทรวงอกของเจ้ายังไงล่ะ
เจ้าอยากเห็นเลือดจากทรวงอกของเราอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เราจะบอกให้เจ้ารู้เอาไว้นะ ต่อให้ชาตินี้ทั้งชาติ เจ้ามีโอกาส ที่จะได้ฆ่าเรานรสิงห์หน้าปาน ต่อให้เจ้ามีโอกาสเป็นร้อยครั้งพันครั้ง ก็คงไม่มีทางที่จะได้เห็นเลือดจากทรวงอกของเรา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราคงกระพันฟันแทงไม่เข้า แต่ถ้าหากว่า มันเป็นความต้องการของเจ้า ก็ได้ สุริชัน เรานรสิงห์หน้าปานจะยอมคลายเวทมนต์พระคาถาเพื่อเจ้าได้ทำร้ายเรา ได้เห็นเลือดจากทรวงอกของเราอย่างที่ใจของเจ้าต้องการ เจ้าจำคำของเราไว้ ยามใดที่เราคลายเวทมนต์พระคาถาจนหมดสิ้นแล้ว ดาบเล่มนี้ เจ้าให้ดาบเล่มนี้ ดื่มเลือดของเรานรสิงห์หน้าปานได้เลยสุริชัน
อย่าท้านะ
เราไม่ได้ท้าเจ้า
เราสิงหน้าไป มึงเตรียมตัวตายได้เลย
พี่อยากได้ น้องเป็นเมีย พี่ของเสีย สละ จะขอ เลือด ในอุรัง หากน้อง คิดจะทำร้าย ถ้าพี่ไม่ตาย น้องต้องไป เป็นเมีย
จะตายแล้วจะหวังอีกเหรอฮะ
เจ้าสัญญาก่อนได้หรือเปล่าสุริชัน
ก็ได้ เราสุริชันให้สัญญา
เจ้าสัญญากับข้าแล้วนะ ถ้าพี่ไม่ตาย น้องต้องไป เป็นเมีย อย่าให้เสีย คำพูด พี่พอใจ ให้พิสูจน์ จะขอ พูด ง่ายๆหากสุริชัน อยากได้ พี่จะให้ โลหิต
สัญญา
ถึงแม้จะเสีย ชีวิต พี่ก็คิด ถวาย จงแทงหัวใจ ให้ได้ ระดับ พี่จะขอ หลับตาตาย
จะไปกลัวเลือดเหรอ แล้วหยิบมีดขึ้นมาถือ จะยกมือ ขึ้นแทง จะเห็นเลือดแดงแดงเหงื่อสุดแรง สุดไหล นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วที่แน่แน่วเสียก่อนหากกลัวตาย ใจอ่อนบอกเลิกก่อนก็ได้ จะแทงให้ดิ่ง ไม่ดำอยากรู้ใจดำเพียงใด โดนสิหน้าเธอตายซะเถอะ
และแล้วสุริชันจ้วงแทง
โอ้
ไปที่ทรวงอกของราชบุตร
ฉันไม่ได้ท
สุริชัน
นรสิงห์นาคมาร
รอข้าก่อนโอ้ยโอ้ย พ่อครูพนัน ในเสือก ช่วยเราด้วยในเสือก
พะยะค่ะ
โอ้ย เจ็บเหลือเกิน
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อม
เข็มจีรา
ฟาบาท
ทูลกระหม่อม
เข็มจีรา
ใครก็ได้พาทูลกระหม่อมไปโรงพยาบาล
ไป
เรา
โรงพยาบาล ฟาบาท
เราขอโทษนะเข็มจีรา งานของเจ้า เราคงไม่ได้อยู่เล่นให้เจ้าแล้ว
เดี๋ยวงานอะไรเนี่ยจะเล่นให้มันเนี่ย
งานวันเกิด
ขอเดชะ
ใจร้าย
พระองค์ท่านไปพลาดท่าไงให้สุริฉันแทงแล้วทำไมไม่แทงสุริฉันก่อน
ไป
เอามีดออกก่อนพี่ค่ะ
ช่วยเราด้วย เราเจ็บเหลือเกินโอ๊ย โอ๊ย
ชมการไล่ลำระบำม้าแต่ว่าหน้าฮิปโป
ใจร้าย
อะไร
อรัญญาเป็นอะไรนี่
อรัญญา
อรัญญาหรือต้องการยาเราอะ องค์ท่าน เป็นยังไงบ้าง
ฝ่าบาทเป็นไงบ้างพี่ค่ะ
เราคงไม่รอดแน่ด้วยความรักที่เรามีต่อสุริฉัน สุริฉันต้องการเห็นเลือดจากทรวงอกของนางนรสีหน้าบาน เราจึงยอมคลายเวทมนต์ด้วยคาถา เพื่อให้นางได้เห็นเลือดจากทรวงอกของเรา เราไม่เคยได้รับบาดเจ็บแบบนี้มาก่อน เราทรมานเหลือเกิน เราคงไม่รอดแน่
ขอเดชะ
พระเราคงไม่รอดแน่
ฝ่าบาทตายไม่ได้นะพี่ค่ะ
โอ๊ย
ถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านตายขึ้นมา ใครล่ะ จะเป็นพระเอกคณะนี้ นอกจากเกล้ากระหม่อมฉัน
มีพระเอกแล้ว
เป็นพระเอกเหรอ และใครนางเอก
และตลกล่ะ
ไม่มี
เอามึงไม่ไปกับกู
คณะนี้ไม่ต้องมีตลกหรอก
ทำไม
ทำไม
นางเอกออกไปก็ตลก
ทำไมว่าปอยอย่างนี้
ปอยปอยเปรตแต่มึงอะ เขาได้จะ ฝ่าบาทตายไม่ได้นะพระองค์ท่าน
เขาเรียกว่าตายอย่างมีความสุข นางเอกอะไรออกไปคนก็ขำ
ทูลกระหม่อมเป็นยังไงบ้างเพคะ
แล้วคงไม่รอดแน่
ขอเดชะพระองค์ท่านลืมไปแล้วเหรอ
ทำยังไงดีอะ
ยังไงเราฝาก แผ่นดิน เวียงฟ้าด้วยนะ
ไม่ได้พระองค์ท่านต้องเป็นคนดูแลพี่ชาพระองค์ท่านลืมไปแล้วเหรอว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีวิชาที่เก่งกล้ามาก
สุริชัน
เพียงยาแพรกแค่หยิบมือเดียวก็สามารถสมานแผลของพระองค์ท่านได้พี่ค่ะ
รีบไปเอามา รีบไปเอามา
รีบเอายาแพรกมา
อุ้ย โอ้ย
มึงไม่เอาหญ้าเขียวๆมา มึงเอาหญ้าดำๆมาใหม่
ตายแล้ว
หญ้าแพรก มันเป็นหญ้าเผา
อ๋อย่าเผา
เออ
ยาเป็นใช่ใช่ไหมใช่แพรกนี้ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจ
อันนี้เก็บไปแล้วไงถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านบาดเจ็บจะได้ใช้อันนี้ได้เลย
แม่งดูต้นพิการด้วย เลี้ยวไปเลี้ยวมา
ยายาแพรกก็ยาแพรก อืม อ้าว
แล้วไปเป่าสปิวหมดแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ย มาช่วยกูหน่อย
ทำไม
เป็นอะไร
อย่าแพ้มึงติดขอบปากกู ติดปากกูด้วย
ไปเอามาดิไปเอามาใหม่เลย
เอ้ย ยาแพ้กูหมดแล้ว
โอ้ยอย่าแพ้มึงแทงเหงือกกูแล้ว
ยาแพ้กูหมดแล้วยาแพ้กูมา
ฮะ
ยาแพ้กูมา
เอาไปไหนล่ะ
ดึงใหม่
ให้ฝ่าบาท
พาบาไปครับ
ยับ
ทำไม
อย่าเป่านะ
ยับแพ็คบอก
อย่าอย่าเป่า เหมือนเหมือนเคยเห็นกูผมงอก
ดีอะไร
แพ้เสียงแพ้เสียงในหัวขอโทษที
กำลัง
อ่ะเสกครับ
โอ้ โอ้ เพียง
อ๋ออ๋อดูไม่แบมือ
ข้างนี้
โอ้ ขำจนลืมเจ็บ
เฮ้ย
เลือดอยู่ไหลแล้ว
เป็นไงบ้างฝ่าบาท
พระองค์ท่านมีอิทธิฤทธิ์จริงๆด้วยอ่ะ
ก็บอกแล้ว
เรานรสิงห์หน้าปาน
เสกได้ด้วยอ่ะ
มีวิชาอาคม
โอ้ยถ้ามีวิชาถึงขนาดนี้เสกได้ถึงขนาดเนี้ย
อ่ะ
ขออีกอย่างได้ไหม
อะไร
ทำไม
ช่วยเสกเจ้าภาพให้เราคนละพันได้ไหม ถ้ามีวิชาจริงอ่ะช่วยเสกหน่อย
ไม่ได้เราอย่าไปใช้คาถาอะไรเลยคือถ้าเราเล่นดีเดี๋ยวเราได้แน่
เออ
อืม ดีขนาดนี้ยังนิ่งเลยอ่ะ
ๆก็พี่
เสกเสกเสกเลย
เอ๊ะหรือว่าเราเล่นไม่ดี
เล่นดีเล่นดี
เล่นดีเล่นดีแล้ว
เล่นดี
เราไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็
ใช่
ยิ่งเหมือนแบบ
เล่นดีเราเล่นดีบอกแล้วไงถ้าเราเล่นดีเดี๋ยวเขาก็เดินมาให้รางวัล
ใช่ เราอย่าไปพูดดังมากเดี๋ยวเขาได้ยิน
เราก็อย่าเพิ่ง เราก็อย่าเพิ่งทะนงตัวสิ
อันเนี้ยพูดกันแต่เราตรงนี้แล้วก็เหยียบทิ้งไว้เลย
พี่ชอนก็ไม่ต้องพูดแล้วเกรงใจเขาแล้วเขาเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เพื่อเขาไม่
เรา เขาไม่ได้ยินหรอกเขาไม่ได้ยินหรอก
พี่ชอน ถ้าพี่ไม่โตกว่าผมสักนิดผมจะตบพี่ให้
เออใจเย็นทำไมอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาลุกขึ้นมาให้ทำยังไง
โอ้โห
เต๋า
มาแล้ว
เขาเหนื่อยไหม
มาแล้ว
โอ้โห
เอาเจ้าภาพก็มาให้แล้วไหนตบพี่ชอนให้ดูเลย
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่แบงค์
ฮะ
พี่แบงค์อย่าเพิ่งลงไป
ทำไม
ทำไม
แบงค์พันอะไรแดงแป๊กเลย
<laughs> หลายใบหลายใบ
หลายใบถือมาเป็นปึก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ให้ศรรามคนเดียวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งไปเขาให้อายุน้อยไปรับก่อน
มาถึงอายุเหลือน้อยเหรอ
ใช่
ไม่รับด้วย
หนูมองไม่เห็นไฟมันแทงตา
อุ้ยนับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
พี่ชอน
โอ้โหพี่จอบไหม
คืนนี้ไม่ต้อง
ดีนะ ว่าหนูว่าเป็นกระเทยแล้ว นะถ้าเมื่อเมื่อยี่สิบปีก่อนถ้าพี่เล่นอย่างเงี้ยเสร็จผมเลยเนี่ย
เจ้าชู้ซะด้วยไอ้ทัศน์
เฮ้ยก็ไปนับที่อื่นดิ
เออ
ไปนับที่อื่น
เออ นับข้างหลัง
ถ้าไปนับข้างหลังพี่เขาจะเห็นไหมล่ะ
อ้าว เขาเห็นแล้วทำไงได้แล้วเขาให้มาแล้ว
เออเกรงใจเขามั่งดิ
ก็เกรงใจไง
ขอบคุณครับ
ขอ ขอตังค์นึงให้ห้าร้อย แต่เราก็เกรงใจเจ้าภาพนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
แต่เจ้าภาพก็ไม่เกรงใจหรอก
เดี๋ยวก็ได้อีก
ที่เหลือนะพี่จะถือไว้ให้เมื่อยแล้วครับ
<laughs>
เอา เนี่ย
อะไร
พอแล้วห้าร้อยห้าร้อยก็พอแล้วไปพูดอย่างนั้นน่ะ เอาลุกสิ
อ่ะ แล้วไปพูดอย่างนั้นเงินเขาก็ไม่เก็บใส่กระเป๋าสิ
พี่ไม่ต้องห่วงว่าลิเกตัวอื่นจะไม่ได้นะเพราะว่าเหลือพวกผมแค่สี่ตัวแล้วล่ะ
อ่า <laughs>
ยังยังมีอีก
อืม
ไม่มีแล้วเหลือไม่กี่ฉาก
พี่
นี่
พี่จ๋าหนูเล่นลิเกต่อเลยนะหนูไม่รอแล้วนะอีกห้าร้อยอ่ะหนูเล่นเลย
โอ้แม่งเป็นตลกที่โคตรหน้าด้านเลย
วันนี้ก่อน เฮ้ยเรารอดตายแล้ว
พี่ค่ะ
เรารอดตายแล้ว ใช่
ใช่
แล้วจะได้ไม่ได้อีกห้าร้อยเนี่ย
แอะ
เรารอดตายแล้วสุริชัน
เรารอดตายแล้วต้องถามหาสุริฉันแล้ว
เฮ้ยพอได้แล้วแค่นี้ก็ปังเวอร์แล้ว
เออ
แล้วพักแล้วพักแล้วพักแล้วรับอยู่แล้วรับอยู่แล้วใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้เมื่อกี้เจ้าภาพผู้หญิงเขาเดินมาพี่ผู้ชายยังไม่เคยลุกมาเลย
เออ เออ แล้วเขาก็ลุกมาเดี๋ยวสลับกัน
เขาลุกมาเขาลุกมา
เอาไปแล้วพี่พี่พี่เขาให้แล้ว
เอาละมาแล้ว
เออไปก่อนเลยใครเปิดไปก่อนเลย นะ
พี่จ๋า ห้าร้อยที่พี่ให้หนูมาหนูสัญญาต่อหน้าฟ้าดินถ้าวันไหนหนูผ่านหนูจะให้พี่ประเดิมคนแรก
ใช่ เดี๋ยวไม่กี่วันพี่ช้อนมันก็ผ่าแล้ว
ผ่าอะไร
ผ่าสมอง
เอาเอาเอาไม่เอาก็ห้าร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ มาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 
พี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปกินเงินเจ้าภาพก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาวะ นี่เสียงดังไว้ก่อน โอ้ปังปังเวอร์ ปังเวอร์เลย
เดี๋ยว ทำไมนะจบบัญชี
เป็นไรอีกอะ
จบบัญชีมาหรือไง
ครบแล้วเลยเลย
เออ สุริฉันสัญญาไว้
ฮะ
ถ้าเราไม่ตาย สุริฉันจะยอมแต่งงานกับดำราศีหน้าปาง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สุริฉัน กลับมานี่ก่อน
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวองค์ท่านไปตามสุริฉันมาให้พระองค์ท่านรออยู่นี่พระเจ้าค่ะ
ไอ้เสือก พาสุริฉันมาแต่งงานกับเราให้ได้นะ
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ
เราจะรออยู่ที่นี่
พระองค์รออยู่ที่นี่แต่งตัวให้ปังเวอร์ไปเลย
นะ
เชิญเสด็จเพคะทูลกระหม่อม
ติดตามรับ